หน่อยอะ อะไรอะ อันนี้อะไรอะป้า เรียกไก่กินหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ของกิน
กินหน่อย
ไม่ใช่ของกิน
กากิน
ก็ไม่ใช่ของกินไง
กากินหน่อย
ไม่เอาไปเก็บเอาไปเก็บ เป็ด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 ไม่ได้
กินหน่อย
แวะร้านขายของฝากก่อน
หน่อยแม่
ขิงไม่ต้องลงถ้ากินนะ ดูลงสองคนไปติม
ขออันหนึ่งแม่
ติมใส่เท้า
ขออันหนึ่ง
เอาติมไม่ลงใช่ไหม ลงไหม ลงเอาข้าวขึ้นมากิน
มากล้วยอะไรครับ เย่ ลงแล้วทิ้ง
ชวนน้องทำไมมึงลงสองคนฟ้าวุ่นวายน้องกับฟ้า
ซื้ออะไร
ไม่ใช่หนังฝากใครอีกไหมมีอีก
ป๊าป๊าซื้ออะไร
มาเลย
อะไร
ติมมาดู หนูเอาอะไรอ่ะ เอาอะไร ปลาบูไหมมีปลาบู นี่อะไรติมปลาอวนเหรอ นี่ไง อืม
แม่ไม่เอาผี
โอเคไม่เห็นขิงใช่ไหมโอเค ตัวเล็กกันไหม
หมายว่าอะไรอะ
ต้อนรับ
ป้ายสีเขียว อะไรอะ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
โอ้คนเยอะวันนี้เสาร์อาทิตย์ นี่ไงทะเล
ไหนอะป๊าป๊าบอกว่าให้มีดูจระเข้อะ
ก็ดูก่อนที่คนเยอะไงมันก็หนีหมดเลย ตายไหมมันเขาบูมขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ดูดิ
ลงไปอะแม่
คนเยอะจังอ่ะ
ไม่มีอาทิตย์อะ ไม่มีอาทิตย์ แม่พูดมา
เอาตรงนี้ก็ได้นี่นะ
แม่กำพาน แม่กำพาน
เอาไป โอ้ลืมแล้วเนี่ย สาหร่ายทะเลกิน มันสะบอกว่ามันดีหน่อยดิ ขิงอ่ะ
ไม่
เอาไปทีมเดินนำไปเลยเร็วๆ
ไม่เอา นี่อะไรอ่ะ
ปิวหล่นแน่เลยดูทรง
ฮะ
นี่คือ
น้ำ
บางพัด
ว่าขยะ
โอ้สะพานติม ติมมาแล้ว บุฟเฟ่เหรอ บุฟเฟ่เหรอแม่ บุฟเฟ่ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน มาติมป้าจูงมือมา
อืม
แม่ติมไปก่อน พี่ไปส่งน้องหน่อย พี่ไปส่งน้องหน่อยสิ
ตัวน่ากลัวด้วย
ไปไม่กลัว จับมือป้าไว้
ไม่นะอย่าปล่อยอย่างนั้นแม่มา
หืม
อย่าไปอย่าปล่อย
ปล่อยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ดู น้ำลงก็สวยอยู่นะ
อืม เอาแบบนี้ได้หรอ
ดูน้อง ปวดฉี่ บ๊ายบายก่อน
อืม โอ้ยขับรถไปกันเอาเลย มันลึกไหมอะตรงนี้
เลือกกระโดดลงไปดู โอ้ยลม
ไม่เอา ไปอ่ะว่าอะไรอ่ะ
ป้ายมันเก่ามองไม่เห็น
อืม
ไม่มีเบียร์ขายนะคลิป
นี่ด้วย
No แอลกอฮอล์นะคะ
มีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ ไม่อยากเรียก
ฮะ
ไม่อยากได้
ทำไมอ่ะ
ชมหมวก
ก็แดดมันร้อนอ่ะ
มันร้อนเลย
ไม่กินร้านไหน
อาคาเรีย
เรือนแพ
เขาทำอะไรเขาทำตาขาย
ฝั่งนี้ จะไอ้ฝั่งนู้น
บาบ้าเขาทำตาขายทำไมอ่ะ
เขาเลี้ยงปลาอยู่ ทิมเดินถือเดินถ่ายบ้านอะไรนะ
ไม่เอา
ก็ถือ มีขายของก็มีของขายอะไรอย่างเงี้ย ถือถือเบาๆจะพูดไปด้วยว่ามีอะไรบ้างที่เขาขาย
ไม่ หมอพูดอยู่แล้ว
เรือขายไม่ขายไม่ดี
ว้าหนูกลัว
เหมือนเกาะปัญญีเลย คุณนายมาเที่ยว
ใหญ่โต
ว้ายมีไอติมด้วย ให้คนละอันอ่ะให้คนละอัน หยิบเลย คนละอัน
ลูกกลัวชา มองเรามองมองเล็กว่านะพวกไม่เอา
เอาไปหยิบขิงไปหยิบไอติมก่อนลูก
สามไม้สิบบาท
ก็สามไม้เลยไงปลากินไม้
วันนี้เอามาไปเลย
สีขาวนี่อะไร อ่าต่อไป ขิงเอาเร็ว ไปเดินไปเดินไปกับแม่ขิงเดินไป
สีอะไรอ่ะ
เดินไปสิ
สีอะไรอ่ะ สีกลม
ลูกทางเฟ่ลูก ลูกทางเฟ่
อันนี้สีแดง
เอาเดินไป
สอง
เดินไป
ให้เขาเดินไปก่อน
อืมอีกสูตรมันเค็มโดนเกลือแน่เลย
ไม่ขอชิมหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอชิมหน่อย
ที่บอกแม่
เต็มหนึ่งสองสามอย่าบังน้องสิ
ขอชิมหน่อยสิ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
หนึ่งสองสาม พี่ระวังหล่นนะลูก
ไป
ข้าวจีเรือ
ไหนใครขี่เรือ
อืม เค็มจริงนะแต่ว่าอันนี้ดีไหม คนทำพลาดกันไม่รู้เค็มเฉย ฮะ จริงเหรอ เมื่อ โอ้ที่มันเคยเนาะ มันดูเขาทิ่มอะไรเนาะ เขาทิ่มกะปิเนาะลูก อ่าถือถ่าย
เดี๋ยวนะจ้าจ้าเชิญได้เลยจ้า เด็กนี้ไม่คิดจ้า คนนู้นก็ไม่คิดจ้า เชิญเลยจ้ามีเมียว่างเลยจ้า สองคนใดห้าอย่างจ้าถ้าช่วยเราไม่คิดตังค์นะคะต้มยำตะตึงก็ตึงได้เหมือนกันจ้าต้มยำจ้า
ไป ไม่เข้าน้ำก่อนนะ
เรากินเลยได้นะจ้าเชิญได้เลยจ้า นี่ลูกตาว่าเดี๋ยวนั้นหนูหน้าหากินง่ายเลยจ้า
ไหนแม่
ตัวนี้ก็ได้จ้า
นี่เหรอ อ้าวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวป้าเขา
ขิงสู้ๆแล้วสู้ๆแล้วขิงทำสู้ๆแล้ว
ที่มองแม่ขิงมองแม่ก่อนขิงมองแม่
หนึ่งสอง
ขิงมองแม่นี่
ไม่เป็นไรโอเคมืด
มืดเหรอ
ลงแล้ว ก็ไปแล้วนะลง
ที่มันต้องเสียงดังทำให้ผีก็กินข้าวอยู่วะ
เฮ้ยได้กินนะ
แม่กินของน้องอีกแล้วเจมี่
กินไม่หมดกินไม่หมด
เอาจานใส่จานมาใส่
มะพร้าวสีอะไร สีเขียวกับสี เล็กเมื่อกี้
ไม่ต้องช่วยกินของตัวเองไปได้ไหม
เจ๊มาเจ๊ เจ๊มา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 
เจ๊คะ
มา
คนละลูกนะหนูอย่าทะเลาะกัน
มาหนูกินไม่ใช่หมดของหนูจะไปแกล้งน้องกินทำไมเอากินให้เสร็จ
กินหมด
กินให้หมดก่อนถ้าไปแย่งน้องอ่ะแต่ป้าเอาซื้อใหม่ให้กินหมด หอมเลย หอมมากเลยอ่ะ นี่ไงกุ้งเคยเห็นไหมนั่น นั่นกุ้งเคยอันทำกุ้งเคยดู เต็มเลยกุ้งเคยเขาตำไหมลูก
อะไรอะป๊าป๊า
เคย
เห็นไหม
เคยจากไม่เคย อร่อยอะเธอชอบกินไม่ใช่เหรอ
เนี่ยกะปิไอ้ลูก
กินมะม่วงเธอชอบเนี่ย
นี่นะ นี่เขาหมักตรงนี้นี่เขาตำมาจับดูวะ จับเลย
เค็มไหม
หอมไหม
ไม่
ซ้ายมา
รู้ด้วย
มาสามคนเลยมา
พี่มาหาแม่ไหม
พิมพ์ไปยืน
เจ๊เจ๊
พี่มีทั้งนั้น
เจ๊
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ปาด้วย หนึ่งสองหนึ่งสอง ปฏิบัติจุงมือ
เฮ้ย
ตีมขิงนี่ก็
ป๊าป๊านี่เขาเป็นมันคืออะไรอ่ะ ป๊าป๊านะ
เป็นมาคืออะไร
อันนั้นหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เป็นมาคืออะไร
หนูไม่รู้มันคืออะไรอะป๊า
ไหนอ่ะ
นี่อะ
อ๋อไว้ใส่กระถางดอกไม้ให้มันเดินเองแม่มันเดินเอง
ขาดกัน
พอพอปล่อย
โอเค เออแม่ กินระวังนะคะ
ตกไปนี่ป้าไม่ใช่โดดรับมัน
ไม่ไม่ตลกด้วยนะคุณ เดินไปแล้วนู่นรถเครื่องมาแล้วนะ
ขิงรถเครื่องมาไปเร็ว
แล้วมันมันไม่ดูไม่ไหวเลยอะ
ก็มันขี้เกียจว่ายอ่ะ
นายอะไรบอกป้าดิ
นั่นน่ะเลยค่ะ
บอกอ่ะบอกว่าดังๆแถวนี้
เหมือนยัง ด้วยเลย
โอ้ตัวเบ้อเลย
ป้าเฮ ป้าเฮ นั่นน่ะมันขยับมา
ไหนอะเห็นไหนนั่นน่ะฉลาม
มอไซค์มา
เห็นหรือยัง
ไม่ดูฉลามอะปะ
เจ๊นี่วือ
เคยยังฉลาม
ได้อะไรมั่งได้เคยกับปลาเค็ม
เจอแล้วเดี๋ยวได้กำไร
แหมนี่จะตกนะ
ยี่สิบบาทศูนย์เปล่า
ไร้สาระ
อืมมึงครบแล้วมาคิง
ไม่ต้องเดี๋ยวหล่น
กำไรกับเวนี่ขายถูกมาก
อย่ามาตั้ง
ห้าบาท
เวนก็ขายเป็นถุง